วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับข้าว โครงย่าง ต้มแซ่บ เนื้อแดดเดียว แล้วก็อันนี้ก็แดดเดียวเหมือนกันนะคะ ทานคู่ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้แม่ทินจะต้มแซ่บนะคะ เบต้อย พี่สาวเขาเอามาฝากนะคะ ให้กินกลางทางแต่ไม่ได้กินนะคะ ก็เลยเอาแช่ตู้เย็น เลยเอามาปรุงกินตอนนี้นะคะ ของที่แม่ทินเตรียมก็มีต้นหอม ผักชีแล้วก็น้ำ แล้วก็มะนาวแล้วก็พริกนะคะ นี่โครงอ่อนนะคะ โครงอ่อนเนื้อ ถ้าสมัยอยู่มุกดาหารหน้าหนาวนะคะ เบก็ชอบต้ม อากาศหนาวๆมากินซดร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ บีบมะนาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จได้กินแล้วค่ะ สดร้อนๆอร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ได้มื้อหนึ่งและขอบคุณพี่สาวนะคะ เบต้อยนะคะ เบต้อยเอามาฝาก แม่ทินจะทำแจ่วขมนะคะ อันนี้เพี้ยนะคะ ข้าวคั่วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ แจ่วเพี้ยขมก็เสร็จแล้วนะคะ